ได้เชิญพระคาถาเชิญเทพเจ้าทั้ง7วันได้มาประสิทธิประสาทพรให้ท่านทั้งหลาย เพื่อให้การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ชีวิตของท่านต่อจากนี้ไปจะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเจริญขึ้นมั่นคงสถาพรยิ่งขึ้น นะ ปรารถนาอะไรก็สำเร็จต่อจากนี้ไป จะได้อ่านโองการอัญเชิญผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายคอยรับว่าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยนะเช่นยกตัวอย่างว่า อาตมาอ่านว่าอิติปิโสภควา10 นิ้วของข้าพเจ้าจะนมัสการข้าพเจ้าขออัญเชิญสรรเสริญคุณพระบิดา21อย่างเงี้ย โยมก็รับว่าช่วยลูกด้วยลองดูทีนะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญสรรเสริญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระโพธิ์ศพ39โยมต้องว่าทุกคนนะว่าดังหรือว่าเบาต้องให้ว่า ถ้าไม่ว่าแสดงว่าการเปิดดวงด้วยกายวาจาใจไม่สำเร็จเพราะโยมไม่พูด คนใบ้เนี่ย ห้ามโหวตนะการที่ไม่กล่าวเลยไม่ได้ อ้าวพร้อมนะ พร้อมอิติปิโสภควา10 นิ้วของข้าพเจ้าจะนมัสการข้าพเจ้าขออัญเชิญสรรเสริญคุณพระบิดา21
ช่วยลูกด้วย
คุณพระมารดา 12คุณพระโพธิ์ศพ 39คุณพระพุทธเจ้า56
ช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วย
คุณพระธรรมเจ้า38
ช่วยลูกด้วย
คุณพระสังฆเจ้า14
ช่วยลูกด้วย
คุณครูอาจารย์ 10 คุณพระกรรมฐาน 8 คุณพระคงคา 12 คุณพระธรณี 21คุณไฟ6
ช่วยลูกด้วย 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 ช่วยลูกด้วย
คุณลม7
ช่วยลูกด้วย
คุณอากาศ 10 คุณอักษร44
ช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วย
คุณอักขระ33
ช่วยลูกด้วย
คุณนิสวาท
ช่วยลูกด้วย
คุณอัศวา
ช่วยลูกด้วย
คุณปัสสาวะ
ช่วยลูกด้วย
คุณแก้วทั้งสามประการ
ช่วยลูกด้วย
คุณศีลห้า
ช่วยลูกด้วย
คุณศีลแปด
ช่วยลูกด้วย
คุณศีล10
ช่วยลูกด้วย
คุณศีล227
ช่วยลูกด้วย
คุณพระปัญญาญาณ
ช่วยลูกด้วย
คุณพระโสดา
ช่วยลูกด้วย
คุณพระสกิทาคา
ช่วยลูกด้วย
คุณพระอนาคา
ช่วยลูกด้วย
คุณพระอรหันตา
ช่วยลูกด้วย
คุณมรรคสี่
ช่วยลูกด้วย
คุณผลสี่
ช่วยลูกด้วย
คุณนิพพานหนึ่ง
ช่วยลูกด้วย
จึงมาเป็นเก้า
ช่วยลูกด้วย
คุณพระนวโลกุตรธรรมเก้า
ช่วยลูกด้วย
ตอนนี้หยุดเพ่งไปแล้วให้อธิษฐาน หยุดแล้วให้เพ่งอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตขอ ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงพ่อใหญ่ วัดแก้วฟ้าขอได้หนึ่งข้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรา อธิษฐานขอเลย อธิษฐานขอ ขอเสร็จนะ แล้วต่อทีนี้ว่าตามนะเดี๋ยวไม่ต้องว่าตาม เดชะข้าได้เราเรียนศิลปศาสตร์วิชาการอะไรๆขอจงประสิทธิประสาทพรและขอบารมีของพ่อใหญ่และขอบารมีองค์ทุกๆองค์ในโบสถ์หลังนี้จงมาประสิทธิให้คำขอคำอธิษฐานของท่านประสบความสำเร็จได้ดังขอได้ดังอธิษฐานสมความปรารถนาทุกท่านทุกประการต่อจากนี้รับต่อนะรับมาช่วยลูกด้วยต่อ คุณพระอาทิตย์หก
ช่วยลูกด้วย
คุณพระจันทร์15
ช่วยลูกด้วย
คุณพระอังคาร8
ช่วยลูกด้วย
คุณพระพุธ17
ช่วยลูกด้วย
คุณพระเสาร์10
ช่วยลูกด้วย
คุณพระพฤหัสบดี19
ช่วยลูกด้วย
คุณพระราหู12
ช่วยลูกด้วย
คุณพระศุกร์21
ช่วยลูกด้วย
คุณพระเกศ9
ช่วยลูกด้วย
คุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช
ช่วยลูกด้วย
คุณพระนเรศ
ช่วยลูกด้วย
คุณพระนารายณ์
ช่วยลูกด้วย
คุณพระอินทร์
ช่วยลูกด้วย
คุณพระพรหม
ช่วยลูกด้วย
คุณพระยม
ช่วยลูกด้วย
คุณพระกาฬ
ช่วยลูกด้วย
คุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่
ช่วยลูกด้วย
คุณพระมาตุลี
ช่วยลูกด้วย
คุณพระภูมิเจ้าที่
ช่วยลูกด้วย
เจ้ากรุงพาลี
ช่วยลูกด้วย
เทพเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า
ช่วยลูกด้วย
15ชั้นดิน
ช่วยลูกด้วย
ตอนนี้ฮะยกมาด้วยดิขวดน้ำด้วยออกมา